สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด ครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับเลขเด่นบนเดินดีครับผมครับ อาจารย์พานทองเด้อครับพี่น้อง ว่าว่าหันเพิ่น เข่าเก้าครับพี่น้องเนาะเก้าไปลักลอยครับผมครับ นานๆเลขเด่นบนตัวนี้จะไปลักลอยได้ครับผมครับ ส่วนมากก็จะยืนอยู่สิบหน่วยตลอดครับพี่น้องเนาะยืนอยู่สิบหน่วยตลอดครับงวดว่าหันผ่านไปลักลอยเก้าครับ คิดว่างวดนี้ก็คงจะอยู่ยืนอยู่หลักสิบหลักหน่วยครับพี่น้อง ครับไปเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม กับเลขสายบนครับเม็ดเดียวเช่นเคยครับพี่น้องเนาะแล้วก็เลขล่างเม็ดเดียวเหมือนเดิมครับกับอาจารย์พานทองครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเด่นบนต้องมาอาจารย์พานทองครับ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม เอาไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
เออครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์พานทองครับผม
ผมครับผม
ครับ เอา
เออผม
เลข ว่าหันกับ ตัวเด่นไป หลักร้อยเนาะครับผม
หลักร้อย
กับ
เออ
เก่า
ไม่คือไปยังสัตว์
<laughs> ครับนานๆจะไปละมั้งครับผมมันก็บ่ไปดู
เออ ใช่
ครับ งวดนี้มาตามกันต่อครับผม
เออ ครับผม
ครับ
เป็นไงเออน้ำเชี่ยอยู่ดีสบายวะ
ครับผมอยู่สีสบายดีอยู่อาจารย์ครับ
ครับ
เป็นยังไงครับผมทางพุ่น
เห็น เห็นเป็ด หมากฝรั่งมากินอยู่ป้าคือเป็นแต่แซ่บมา
<laughs> กำลัง ไล่เมล็ดครับ
เออ
ปลูกเอง
เอออะไรมาเล่นแม่
ครับ
เออ
เป็นความภูมิใจ
ของกินเยอะแยะนะตอนนี้นะ
ครับผม
เออ
ฝนตกคือสิตกดีเนาะครับผมทางพุ่น
เออ เมื่อวานก่อนนี่ตกโอ้ ว่ามันฟาดวัว
โอ้
พวกตกไปทั้งพอส้นบุรีไหม
ครับ ฝนตกดี
อันนี้หายจ่อย
หายแล้ว
ไม่มีซ้ำ
โอ้ไปแล้วไป
ไม่ใช่แหละ
ครับ
ตั้งหวันแล้ววันหนาวก็สั้นมาอยู่
เมียน
หนาวยังบ่มาเลย
ถ้าปลายเดือนพุ่นละครับผม
คิดว่า
ครับ ไอ้ งวดนี้ เลขบนเด่นตัวใดเนาะอาจารย์บัดนี้
เอาเอาเอานี่กัน
ครับ
ห้าหกเจ็ด
เด่นบนห้า หก เจ็ด
ครับ เอาวันนี้ วิ่งไงนะ
ครับผม
วิ่งสิบหลักวิ่งสิบหลัก
วิ่งสิบหลัก
วิ่งสิบหลักเจ็ด วิ่งสิบเจ็ดบน
วิ่งเจ็ดหลักสิบ
ครับ
โอ้วิ่งสิบ งง <laughs> วิ่งเจ็ดหลักสิบบนครับผม
ครับ
วิ่งบนหลักสิบเจ็ด
ครับ จับคู่ตัวเนี้ย
ครับผม
สามตัว
สามตัวบน
ศูนย์ศูนย์ เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก
ครับเต็มเต็มเลย งวดเนี้ย
ครับผม
มีไม่รอดแล้วล่ะ
ครับ ออกป้องขาดอีกซะเนาะนี้ไม่รอดบ่ครับผม
บ่ออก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 
บ่ออกนะครับ ศูนย์เจ็ดหก
ครับศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก
เอา ล่างตัวนี้
สองตัวเป็นเจ็ดหกบ่ครับ
ครับเจ็ดหก
ครับผม วิ่งล่าง
ล่าง เอ่อ สองหลักสิบ
สองหลักสิบ
สองห้า
สองตัวล่าง สองห้า
ครับมาทั้งสามหน่อยตอนเนี้ยคอยดู
ครับผม
คิดว่านะ เล่นลอตเตอรี่ไว้แล้วหลายใบแล้ว
มา ห้าหกเจ็ดนี่มาหมดเลยป่ะครับ
ครับหาหกเจ็ดมาเหมือนเลย
โอ้
แต่หามาล่าง
หาไปล่างครับผม
ครับ
ลอตเตอรี่หลายใบแล้ว
แต่ ครับ ครับแต่ระวังเอ่อ ระวังอย่างเดียวแปดสามแค่นั้นล่ะ
แปดสาม
ครับระวังอย่างเดียวแปดสาม ที่ว่ามันจะบ่มาหรอกมั้งยังไง
ครับ แปดสามนี่ บนหรือล่างครับนี่
ล่าง
ระวังล่าง แปดสาม
ครับ
ครับ
ครับครับ
สองห้าระวังแปดสาม
ครับสองห้า อาจมาเต็มเต็มเลยละแต่ระวังไว้แปดสามแค่นั้นล่ะ
ครับผม
ครับ
จัดหนักแล้วครับนี่
ครับจัดหนักแล้ว
ครับ
อย่างละสิบอย่างละสิบแล้ว
โอ้
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องกลับเลยวะนี่
ครับไม่ต้องกลับเลย
ครับสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
ครับ
ห้าหกเจ็ดนี่มางวดนี้มากกัน ทั้งหมดเลยนะครับผมห้าลงล่าง หกกับเจ็ดกอดข้อกันครับอันนี้เป็น
ครับผม
ตามสูตรเด้อครับผม
ครับตามสูตรนะ
ครับ
ครับ
เอา ลองเบิ่งครับ
ครับ
เรามาเชียร์กันสิรบกวนเวลาพักผ่อนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผม
ครับครับ
ครับ
ครับผมขอให้โชคดีขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอบพระคุณ ครับ อยู่ดีมีแห้งเช่นกันครับผม
ครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
อยากเก็บเป็นเย็นอุ่นแห้งหนาหนาวมาแล้วเด้อ
ครับผม
หนาวว่าอยู่
ย่างเลยครับผม
ว่าเออเออเออ
ครับห่อนอยู่
โอเคครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขเด่นเพิ่นถิ่มบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด่นอาจารย์พานทองนี่ครับทิ้งบ่ได้เด้อครับพี่น้องเนาะ ถือว่า อ่าปีนี้ก็เดินดีครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องที่ ก็คงจะเห็นผลงานอยู่ครับ บ่ว่าหันไปลักลอยครับ วันนี้ก็น่าจะยืนสิบหน่วยอยู่ครับพี่น้องเนาะบนห้าหกเจ็ดครับผมห้าหกเจ็ด ครับ สำหรับหลักสิบเพิ่นว่างไว้ก็คือเจ็ดเด้อครับผมหลักสิบบนเจ็ด สามตัวบนศูนย์เจ็ดหก เจ็ดหกครับผม แล้วก็ในส่วนเลขล่างนะครับพี่น้อง วิ่งสองหลักสิบครับ สองตัวล่างสองห้าครับพี่น้องเนาะตัวนี้ก็ถือว่าดังเลยครับผมสองห้าห้าสองครับผมเมื่อวานนี้ก็ลงคลิป ของอามือเช้านี่ครับผมลงคลิปของอาจารย์ชมพูเพิ่นก็ให้ห้าสองครับผม ห้าสองครับ อาจารย์พันทองให้สองหาด้วยครับผม เพิ่นให้ระวังอีกตัวหนึ่งคือแปดสามครับพี่น้องเนาะครับเอา ถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับสำหรับสายบนที่ล่อค่อยเลขเด่นของเพิ่นครับผมห้าหกเจ็ดครับ ครับยี่ ยี่สิบห้าครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เหลืออีกบ่กี่มือครับผมโค้งสุดท้ายครับที่เด็ดเดี๋ยวอาจารย์พันท่อง แล้วก็ ต้องเบิ่งตัวเด่น อีกหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะสายบนเอามาวิเคราะห์ใส่กันครับพี่น้องครับห้าหกเจ็ดนี่จะไปทิศทางใดครับผมจะไปสิบหรือไปหน่วยครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีหนึ่งพฤศจิกายนหกสิบเจ็ดโชคดีไปน้ำกันครับผมสวัสดีครับ